สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่ 230 ถึงตอนที่ 231 ได้สิเจ้ามีเรื่องอะไรกันนะมีคนจากราชวงศ์ฉินมายังเมืองซาโจและขอให้ข้าติดต่อท่านนะขอรับ เช่นนั้นรอข้าสักครู่ รบกวนท่านผู้นำนิกายหลินแล้ว เป็นเขาเองอย่างนั้นหรือข้าน้อยเต่าสือเฉียงขอคารวะท่านผู้นำนิกายปฏิหารสวรรค์ในยามนี้เจ้าอยู่ที่ใดกันล่ะในตอนนี้ข้าน้อยรับใช้อยู่ในตำหนักของท่านเสนาบดีวูนี่ถึงกับส่งคนมารับข้าดูท่านิกายปฏิหารสวรรค์จะได้รับความไว้วางใจแล้วสินะเจ้าจะเป็นคนคอยนำทางให้ข้างั้นหรอครั้งนี้ในงานชุมนุมทะเลรกร้างข้าได้รับคำสั่งเป็นพิเศษท่านสามารถชี้แนะข้าได้เลยไม่ว่าท่านต้องการอะไรข้าก็จะทำตามทันทีท่านผู้นำนิกายหลินตอนนี้ข้าก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วดังนั้นข้าขอตัวลาก่อนละคงรบกวนท่านเสียแล้วในงานชุมนุมครั้งนี้มีนิกายใดบ้างข้าน้อยก็ไม่แน่ใจขอรับคงมีทั้งสหายเก่าของข้าและศัตรูของข้าอยู่สินะเจ้าถึงบอกข้าไม่ได้ตัวข้าก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะนอกจากนิกายปฏิหารสวรรค์ของข้าก็ยังมีอีก4นิกายนิกายแรกคือนิกายกระบี่จรัสแสงท่านผู้นำนิกายหลินน่าจะทราบดีอยู่แล้วนิกายกระบี่สุริยันจันทรากับนิกายกระบี่หลิวกวงต่างก็เป็นพันธมิตรกระบี่เก้าสวรรค์กันส่วนนิกายกระบี่สุริยันจันทรานั้นแข็งแกร่งมากนะพวกเขาถูกแบ่งเป็น2ส่วนคือสุริยันและจันทราซึ่งเป็นกระบี่ที่ส่งเสริมกันการรวมกันของกระบี่ทั้งสองชนิดสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลไหนจะมีกองกำลังจากทางเหนือซึ่งราชวงศ์ต้าฉินก็รู้ดีว่าพวกทางเหนือนั้นแข็งแกร่งกว่าพวกกระบี่ทงเถียนและกระบี่หลิวกวงมากนะในเวลานี้ราชวงศ์ต้าฉินได้เชิญให้พวกทางเหนือมาเข้าร่วมในงานชุมนุมทะเลรกร้างครั้งนี้ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัยราชวงศ์โจและดินแดนจากทางเหนือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ขัดแย้งกันมาโดยตลอดและสุดท้ายคือตระกูลฮาวหนึ่งในสี่ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฉินในบรรดาสี่ตระกูลใหญ่ตระกูลฮาวถือว่ามีความใกล้ชิดกับราชวงศ์ฉินมากที่สุดความบาดหมางของทั้งสี่ตระกูลก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกหากว่าพิจารณาถึงเรื่องบนหุบเขาชิงหยุนความขัดแย้งระหว่างวูชิงและสื่อชงหยุนก็เห็นได้ชัดแล้วว่าพวกเขาหวาดกลัวมากแค่ไหนดูจากท่าทางแล้วคงไม่ใช่พวกที่ยอมอยู่เฉยเป็นแน่ คนแบบนั้นเปรียบเหมือนกับนกสองหัวเชื่อใจอะไรมากไม่ได้ นอกจากตระกูลฮาวแล้วยังมีอีก3ตระกูลหลักที่ได้รับเชิญหรือเปล่าล่ะ เท่าที่ทราบไม่มีนะขอรับ มีความเป็นไปได้3อย่างคือจักรพรรดิฉินจะกดดันหวูชิงโหล เพราะสุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจมากที่สุดก็คือจักรพรรดิฉิน อย่างที่2หวูชิงโหลพยายามไก่เกลี่ยหาทางชดเชยให้กับตระกูลใหญ่ทั้ง3ส่วนอย่างที่3ข้าคิดว่าสิ่งนี้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ งานชุมนุมทะเลรกร้างเริ่มขึ้นเมื่อใดล่ะ อีก7วันให้หลังขอรับ เจ้าอยู่ที่หุบเขายูจิงก่อนเมื่อถึงเวลาข้าจะไปกับเจ้าด้วย ขอรับ ในคราวนี้นั้นข้าจะต้องพาจู่อี้ไปด้วย ไม่ก็พาเสี่ยวปู่เตี้ยนมา จะได้มีระดับแกนกลางไปข่มขวัญเสียหน่อย แต่พวกเขาต้องแบ่งรับหน้าที่สอนศิษย์ใหม่ แต่ยังไงก็ต้องให้พวกเขาไป จูอี้มาหาอาจารย์ที่หุบเขายูจิงที ขอรับท่านอาจารย์ ศิษย์ก็สนใจที่จะไปงานชุมนุมทะเลรกร้างเช่นเดียวกัน ส่วนลูกศิษย์ที่มาใหม่นั้น ท่านอาจารย์ไม่ต้องเป็นกังวลไป ข้าได้มอบบทเรียนให้กับพวกเขาแล้ว และตอนนี้ท่านค้างและท่านเหมียวก็คอยดูไว้ไม่มีอะไรต้องกังวลขอรับ ไม่เป็นไรแต่เหมียวซือห่าวยังไม่ออกจากการปิดด่าน พอพูดถึงเขาแล้วก็สามารถฝ่าด่านได้แล้วสินะ ท่านผู้นำนิกายกลับมาแล้วอย่างนั้นหรือถึงกลับมารอข้าที่ทางออกเลยอย่างนั้นหรือข้าไม่มีเวลาพูดมากนะ คือว่าข้าน่ะจะต้องไปประชุมที่แดนรกร้างน่ะมันใกล้เข้ามาแล้วข้าเลยว่าจะพาจู่อี้ไปด้วย อ๋อ ก็เลยใจข้าและหนานหัวช่วยดูแลลูกศิษย์ที่มาใหม่สินะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปท่านพาจู่อี้ไปกับท่านเถอะ ณนอกเมืองยูโจ ความผันผวนนี่มันพลังระดับวิญญาณ ไม่ทราบว่าท่านเป็นสหายท่านใดกันหรือ เป็นสหายจากนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์กันหรือ ใช่แล้วท่านคงเป็นสหายจากตระกูลฮาวสินะ เจ้าแห่งนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ไม่มาด้วยตัวเองกลับส่งลูกศิษย์มาแบบนี้อย่างนั้นหรือ เจ้าหนูเจ้ากล้าที่จะหัวเราะข้าคนนี้กันหรือ เด็กคนนี้นั้นมีความมุ่งมั่นยิ่งนัก ตามข่าวลือตระกูลฮาวเป็นหนึ่งในตระกูลที่มีพลังเต๋าที่รุนแรงมากนะกระบี่ใหญ่เพียงเล่มเดียวก็นับว่าไม่ธรรมดา เพราะเกือบทำให้เสินโจวล่มสลายได้ กระบี่แห่งการทำลายล้างของตระกูลฮาวมีพลังที่รุนแรงมากนะ และกระบี่โบราณที่สามารถสังหารนิกายเทพสวรรค์ได้ เปิดตาของท่านและมองดูให้ดีเถอะอาจารย์ของข้าก็อยู่ตรงหน้าท่านแล้วยังไงล่ะ สายตาไม่ดีหรือไง คนผู้นี้ไม่มีความผันผวนของพลังลมปราณเลยแม้แต่น้อย ไร้ที่ติอย่างถึงที่สุด แม้แต่จิตสังขารของข้าก็ไม่อาจที่จะทำอะไรเขาได้ กลับมาซะหยุดทำให้ข้าอับอายได้แล้ว เป็นท่านปรมาจารย์อสูรฮาวซิลงั้นหรือ ข้าหลินเฟิงผู้นำนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ขอคารวะ ผู้นำนิกายหลินได้พบกันอีกแล้วสินะ ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมาเนิ่นนานแล้วล่ะ ผู้นำของตระกูลฮาวนั้นเป็นตัวตนที่มีมานานนับพันปี เป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้ ชื่อเสียงเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงหรอกนะ เมื่อคู่คนของข้าคงทำให้ท่านขุนเคืองไป โปรดท่านอย่าได้ถือสาเลย ฮาวซิลผู้นี้นับว่าฝึกวิชาชิงหลัวได้สำเร็จสินะ จิตสังหารของเขานับว่าไม่ธรรมดายิ่งนัก ข้าและพวกพ้องจะต้องอยู่ที่นี่ในอีก 2-3 วัน ท่านผู้นำนิกายหลินไว้เจอกันใหม่ ฮาวซิลช่างน่าสนใจยิ่งนัก ดูเหมือนว่างานชุมนุมครั้งนี้คงมีเรื่องสนุกๆแล้วสินะ ในเมืองแห่งนี้มีศิษย์ของตระกูลฮาวเต็มไปหมด บางคนก็ระงับจิตสังหารของตัวเองไว้ ตระกูลฮาวซิลนั้นวางแผนกันมาอย่างดีนัก เชิญทางนี้ขอรับลดครึ่งราคาเชียวนะขอรับ เชิญดูทางนี้พี่ชาย
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับ ก็จบกับตอนที่ 231 ไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวชนจีนนะครับ มีให้ดูอีกยาวๆนะครับ จากตอนแรกผมมันก็คิดว่าจะชนจีนประมาณ 230 240 ละ แต่หลังจากที่ผมหายไป 10 วันแล้วผมกลับมา โอ้โห มาถึง 260 แล้วล่ะเนี่ย แล้วตัวผมเพิ่งมาถึงตอนที่ 230 เอง ก็คงไม่ชนง่ายๆแหละครับ ด้วยความเร็วประมาณนี้ก็คงมีให้ไหลลื่นด้วย กันอีกสักพักยาวๆเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีในตอนหน้านะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ